ธรรมไหลไปสู่ธรรม อดีต ปัจจุบัน อนาคต สิ่งที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันล้วนเกิดมาจากเหตุในอดีต อดีตเป็นเหตุปัจจุบันเป็นผล ปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผล ปัจจุบันจึงเป็นที่รวมของทั้งเหตุและผล เมื่อศึกษาปัจจุบันจนเข้าใจแล้วเราย่อมเข้าใจทั้งอดีต ทั้งอนาคตไปพร้อมกันด้วย ฉะนั้นคุณงามความดีทั้งหลายที่เราได้สร้างสมมาทั้งหมด นับอเนกชาติ ขอจงได้มาประชุมรวมกันลงในปัจจุบันนี้ขณะนี้และเดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะวาระนี้เป็นสัปดาห์วิสาขบูชา ชาวโลกหลายล้านคนได้พร้อมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือกันว่าวันวิสาขบูชานี้เป็นวันแห่งการประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ของพระองค์ท่าน พวกเราควรพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชาโดยพร้อมเพรียงกัน เมื่อหวนระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราน้อมเอาธรรมะของพระองค์เข้ามาสู่ใจของเรา ไม่ต้องให้ความสำคัญกับชนชั้นวรรณะ ให้พุทธภาวะภาวะแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้บังเกิดขึ้น ในดวงใจของเราในปัจจุบันนี้และเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า จิตดั้งเดิมของเรานั้นประภัสสรมีความบริสุทธิ์ผ่องใสอยู่ก่อนแล้ว แต่เมื่อเราปล่อยตัวปล่อยใจไปตามความเคยชินของกิเลส จิตของเราจึงเศร้าหมองขุ่นมัวไม่บริสุทธิ์ผ่องใสอย่างที่ควรจะเป็น ปกติคนเราไม่ค่อยได้สังเกตความนึกคิดของตัวเอง เราคิดอะไรก็ไม่ค่อยรู้ตัวส่วนมากก็คิดไปตามความเคยชิน ตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เราไม่รู้ว่าการปล่อยความคิดให้แล่นไปตามกิเลสนี้ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นมา เมื่อเราปล่อยความคิดให้แล่นไปทางโน้นทางนี้อยู่เรื่อยๆ คิดผิดคิดชั่วคิดบ่นคิดดูถูกดูหมิ่นใครต่อใคร บางทีก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีแต่ทำชั่วแล้วสนุกสนาน บางทีก็คิดไปว่าทำชั่วต่างหากที่ได้ดี สังคมเราทุกวันนี้จึงวิปลาส มองจริงเป็นเท็จมองเท็จเป็นจริง มองชั่วเป็นดีมองถูกเป็นผิดเกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นมา สารพัดอย่างจนถึงกับกล่าวกันว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ที่เป็นเช่นนี้เพราะไม่รู้จักและไม่เข้าใจหลักความจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ส่งผลให้ชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายไป แม้จะแสวงหาความสุขมากมายเพียงไรก็ไม่ได้พบความสุขที่แท้จริงสักที เราจึงต้องปฏิบัติให้รู้ความจริงด้วยตัวของเราเอง ด้วยกายวาจาใจของเราทั้งหลายนั่นแหละ ต้องอดทนอดกลั้นและต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ในการปฏิบัตินั้นเราเริ่มต้นด้วยการรักษาศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบ และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นอุบายที่จะช่วยให้เกิดสติสัมปชัญญะขึ้นภายในใจ ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นสามารถพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าได้ต่อไป เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวสืบเนื่องกันไปโดยไม่ขาดตอนแล้ว เราจะเกิดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ที่สำคัญจะเกิดความรู้อย่างหนึ่งว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามหลักของเหตุและผล เมื่อทำเหตุดีผลย่อมดี เมื่อทำเหตุไม่ดีผลย่อมไม่ดี ทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งเดียวกับที่พวกเราได้ยินได้ฟังจนคุ้นหูว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง ที่เราตั้งข้อสงสัยต่อหลักของเหตุและผลที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั้น ก็เพราะเราไม่ได้ศึกษาจิตใจของตัวเองจนเกิดความรู้ความเข้าใจ อย่างแจ่มแจ้งให้เกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาในจิตใจของเรา หิริคือความละอายแก่ใจเมื่อเกิดอารมณ์ยินดียินร้าย โอตตัปปะคือความกลัวเกรงในอารมณ์ยินดียินร้ายนั้น
बुद्धं शरणं गच्छामि।